Exercise one. Complete the dialogue with the words below. เติมคำลงในบทสนทนาโดยใช้คำศัพท์ที่ให้นะคะ นักเรียนต้องมีกระดาษกับปากกาไว้จดคำศัพท์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวว่าครูเปิดหน้าต่อไปแล้วครูจะไม่เปิดย้อนกลับมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีใบงาน ให้นักเรียนจดในสสมุดหรือกระดาษนะคะ คำแรก Nice to meet you. Nice to meet you แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ คำที่สอง hello เป็นคำทักทายนะคะ ต่อไป good morning. Good morning. Bye. Hi. How are you? นะคะ ทบทวนค่ะ มีทั้งหมด หก คำนะคะ Nice to meet you. Hello. Good morning. Bye. Hi. How are you? จดเสร็จแล้วนะคะอ่า ready go. Look at the picture and then complete the dialogue with this word. นะคะ นักเรียนดูบทสนทนาระหว่างซาร่ากับฮาน่า ฮาน่าบอกว่า ซาร่าบอกว่าจุดๆๆแล้วตามด้วยชื่อฮาน่า แล้วเพื่อนเขาจะทักทายกันอย่างไรนะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด สาม ตัวเลือกนะคะ นักเรียนเขียนคำศัพท์ลงไป สาม ตัวเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สอง Situation in the classroom อยู่ในห้องเรียนนะคะ เพราะฉะนั้น teacher กับ students greeting ก็คือทักทายกันเนี่ย เราก็ควรใช้ภาษาที่เป็นยังไงคะ เป็นทางการใช่ไหมคะ เราควรจะพูดว่าอย่างไร ต่อไปข้อที่สาม Look at the picture ดูเพื่อนเขายกมือบอกลา เพื่อนบอกว่า see you later เปาโล แล้วเปาโลจะบอกว่าอย่างไร น่าจะเป็นการ leave taking ใช่ไหมคะ การบอกลานั่นเอง ต่อไป ซาร่ากับเปาโลมาอีกแล้ว แต่งกายด้วยชุดที่สุภาพนะคะ ทีนี้นักเรียนดู เปาโลบอกว่า nice to meet you. Nice to meet you too. ยินดีที่ได้รู้จักด้วยเช่นกัน แสดงว่าซาร่าต้องพูดว่าอย่างไรนะคะ อ่ะนักเรียนเสร็จแล้วเนาะ ดูเฉลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ซาร่าตอบว่า Hello Hannah. Hi Sarah, how are you? I am fine, thanks. ถูกกันไหมเอ่ย ข้อที่หนึ่ง ถ้าถูกให้คะแนนไปเลยค่ะ ข้อละห้าคะแนนนะคะ ถ้าตอบผิดตัวเดียวก็ไม่ได้นะคะ ต้องถูกทั้งหมดสามตัวเลย ต่อไปสถานการณ์ที่สอง teacher คุยกับ student ทักทายอย่างเป็น formal greeting ก็น่าจะเป็น good morning นะคะ ทั้งสองตัวเลย ตอบถูกให้ห้าคะแนนนะคะ ข้อที่สามเพื่อนทักทายแน่นอนเลย ยกมือแค่ดูรูปภาพก็รู้แล้ว จะต้องตอบว่า bye และข้อที่สี่เมื่อมีคนตอบกลับ nice to meet you too เพราะฉะนั้นคนที่ถามก็จะต้องเป็น nice to meet you คนที่คุยนะคะ ต่อไปนักเรียนถึงขั้นสุดท้ายละขั้นตอนสุดท้ายละ อันนี้จะเป็นงานที่ครูจะมอบหมายให้นักเรียนนะคะ ไปทำเป็นการบ้านส่งในในสัปดาห์หน้านะคะ ก็คือครูจะให้นักเรียนพูดแนะนำตัวเองแล้วก็อัดวิดีโอคลิปนะคะ ส่งครูความยาว ความยาวไม่เกินห้านาทีนะคะ ให้นักเรียนพูดโดยใช้สำนวน หรือใช้ข้อคำถามที่ครูให้มานี้อย่างเช่นตัวแรก your name บอกชื่อ ทักทายก่อนนะ แล้วก็บอกชื่อจริงนามสกุล บอกชื่อเล่นของตัวเองนะคะ อายุ Where do you study เรียนที่ไหน แล้วก็ Who is your best friend เพื่อนสนิทคือใครนะคะ ถ้ามีเพื่อนสนิทหลายคน ก็เราก็จะสามารถบอกได้ว่า my best friend are และตามด้วยชื่อเพื่อนนะคะ หลายๆคน What's your hobby งานอดิเรกของคุณคืออะไร งานอดิเรกหรืองานที่ทำในเวลาว่างอ่ะ สิ่งที่คุณชอบทำในเวลาว่างคืออะไร บอกมา What food do you like คุณชอบอาหารอะไรเป็นพิเศษอย่างนี้นะคะทำให้เป็นคลิปนะคะ เป็นการทักทาย เป็นการสนทอ่าเป็นการแนะนำตัวเอง มีเริ่มต้นก็คือมีการทักทายแล้วก็ตอบคำถามพวกนี้นะคะอ่าช่องทางในการส่งงาน ส่งมาที่ ไลน์ของ Kru Yueadee ก็ได้นะคะ โดยนักเรียนสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็ Facebook Kru Yueadee ก็ได้นะคะ อันนี้ครูได้แนบลงไปในใบในใบงาน พี ดี เอฟ แล้วนะคะ นักเรียนสามารถสแกนได้แล้วทำที่บ้านได้เลยนะคะ ลองทำดูค่ะ ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ ครูก็ จะขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ คราวหน้าเจอกันใหม่ แล้วก็วันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณคลิปและสื่อดีๆนะคะ สื่อดีๆจากช่อง YouTube นะคะ ทางนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีอย่าลืมทำการบ้านส่งนะจ๊ะ บ๊ายบาย